มาทำข้าวกล่องขายกันค่ะ นี่คือข้าวผัดกุ้งทะเลรวมนะคะ มาหัดให้ลูกชายทำค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดกุ้งกันนะคะ ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดปลาหมึก เป็นข้าวผัดทะเลรวมนะคะ ทุกคน นี่คืออุปกรณ์ และก็วัตถุดิบต่างๆที่เราจะใช้ เป็นข้าว วันนี้เราจะมาสอนลูกชาย ข้าวกล้องมาทำข้าวผัดสิลูก จะสอนลูกให้ทำข้าวผัด ข้าวผัดบ้านเรานะคะ ก็จะมีแบบนี้ อันนี้คือในการทำข้าวผัดให้ลูกค้านะคะ ต่อหนึ่งครั้ง มา ลุย มีอะไรบ้างครับ มีข้าวสวยที่เย็นแล้วนะคะ มีกุ้ง หมึกใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ หรือเอาแต่กุ้งก็ได้ ไข่สองฟอง ต้นหอม แล้วก็แตงกวาเอาไว้แนม อันดับแรกเราก็จะใส่ไข่ลงไปเลยจ้า แล้วก็น้ำมัน เราใช้น้ำมันรำข้าวนะคะทุกคน ไข่สองฟองครับ คนเลย ข้าวลงเลยลูก เอาข้าวมาลงเลย เพราะว่าไม่ต้องรอให้ไข่มันไอ้นี่ ไม่ต้องรอไข่ให้สุก มันจะได้แบบคลุกเคล้าไปด้วยกัน ปีข้าวกุ้งมาเลยครับ ตัวสองตัวครับ ต่อกระทะ ทำขายแค่ใส่สองตัวพอลูก ปลาหมึกนิดนึง แล้วเราก็แบะหัวกุ้ง แบะมันออกจากกุ้ง เอาหนูมาผัดลูก แล้วเราก็จะใส่ อันนี้คือสูตรบ้านเรานะคะทุกคน ใส่ผงกะหรี่ลงไปนิดนึง ถนัดไหมครับ ไม่ค่อยถนัด บิบิแบะข้าวลูก แบะข้าว แบะข้าวให้ติดกระทะ แล้วก็ คนขึ้นมาคนขึ้นมา กดกดกดข้าวลง ในการผัดอ่ะเม็ดข้าวมันจะได้เรียงตัวลูก มันจะได้ดีดเด้ง กดกดเม็ดข้าวลงกระทะอันนี้คือกระทะที่เราใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะทุกคน มันก็จะง่ายหน่อย คลุกคนคนคนขึ้นมาคนขึ้นมาเรื่อยๆมันจะไหม้ ปรุงรสประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือ ผงผักข้าวผัดนะคะทุกคนที่แม่เก๋ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อให้ลูกได้ทำงานง่ายๆทำอาหารง่ายๆเวลาลูกค้ามา ผงวิเศษที่แม่ทำไว้เรียบร้อยแล้วเป็นผงข้าวผัดสำเร็จรูปนะคะทุกคนแม่เป็นคนปรุงเอง สูตรใครก็สูตรมันนะคะบอกเลยสูตรนี้กลมกล่อมอร่อยมาก ทำขายมาหลายกระทะแล้วค่ะ อันนี้เป็นสูตรที่ว่าเราไม่ได้ใส่ผักอะไรนะคะใส่แต่ต้นหอมอย่างเดียว ผัดให้ข้าวแบบเด้งเลยลูก ผัดเรื่อยๆผัดเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ตามด้วย กระเทียมเจียวของเราลงไป กระเทียมเจียวแบบแห้ง กดเข้า กดกดกดข้าวลงกระทะแล้วก็ ตัก คนขึ้นมา ให้มันเด้งเด้งฟูฟูลูก การผัดข้าวที่แบบว่าไข่มันไม่ อย่าให้ไข่อย่าเพื่ออย่าให้ไข่มันสุก เอาข้าวคลุกคลุกคลุกลงไปเลย แล้วไข่มันก็จะเคลือบกับเม็ดข้าวมันจะทำให้ข้าวเราเป็นเม็ดสีทองสวยงามแล้วอีกอย่างข้าวมันก็จะไม่ติดกันเป็นก้อน มันจะรวนอย่างสวยงามอย่างนี้เลย ต่อไปก็ตามด้วยอันสุดท้าย ต้นหอมนะคะ เนี่ยเราใส่แค่นี้แล้วค่ะทุกคน ผัดเลยลูก คลุกเคล้าสุดท้ายแล้วเออ ให้ต้นหอมหอมหอมเข้าด้วยกัน ผัดนิดนึงจะได้เก็บได้นาน เวลาลูกค้ายังไม่ทานเลยนะคะ เราก็จัดใส่กล่องให้ ค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็เป็นลูก เวลาแม่ไปข้างนอกแล้วไม่ลูกค้ามาแล้วหนูก็ทำให้ลูกค้าได้ เออโอเคแล้วปิดแก๊สครับ เดี๋ยวเราจัดใส่กล่องกันนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน หนึ่งออเดอร์ เดี๋ยวถ่ายตรงกดนะ วิธีการใส่กล่องให้ลูกค้านะคะ เนี่ยกล่องเราจะใช้กล่องประมาณนี้ เอ่อไซส์เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ เอาเอาหมึกเอากุ้ง เอาพวกเนื้อสัตว์ เอาออกไว้ก่อน จะได้โชว์ข้างหน้า นะคะ แล้วเราก็ตักใส่ เราก็ใส่กล่องอย่างเงี้ยให้ลูกค้าเลย อันนี้เราก็ให้ปริมาณเยอะเหมือนกันนะคะทุกคน ของใหญ่มาก คุ้มค่าคุ้มราคา อันนี้ห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็จัดแต่ง พื้นที่นิดนึง ให้ดูน่าทาน มะนาว แตงกวา หรือว่า จะแยกแตง ต่างหากก็ได้นะคะ ไม่ใส่ไปในกล่องก็ได้นะ โอเคเรียบร้อย พริกไทย ตกแต่งหน้านิดนึง ถ้า โอเค แล้วเราก็ปิดฝาค่ะ พร้อมส่งจ้า ข้าวผัดทะเล ใส่กล่อง กล่องนี้เราสามารถเอ่อเอาไปเวฟได้นะคะทุกคน กล่องสามารถเวฟได้ เข้าไมโครเวฟได้ เวลาเราไม่ทานเราก็อุ่น ได้ น่าทานไหมคะ ห้าสิบบาท ทะเลรวม เอาไปส่งลูกค้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ มาหัดทำข้าวกล่องขายกับลูกชาย เขาหยุดงะหยุดโรงเรียนห้าวัน ก็เลยมาช่วยแม่ เดี๋ยวพบกันใหม่สวัสดีค่ะ เย้ โอเค สวยงาม น่าทานไหมคะทุกคน พร้อมเสิร์ฟค่ะ แต่ถ้าว่าเราเอาไปส่งลูกค้าเราก็จะแยกผักแยกมะนาว แยก น้ำปลาพริกให้ต่างหากนะคะ จะเอาไม่จะไม่ใส่ไว้ในกล่องนะ เพราะเวลาลูกค้าไม่ทานเขาก็จะเอาไปเวฟได้นะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่ค่ะ เอาไปเสิร์ฟเลย